สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับวิธีการ Activate DJI OSMO Action 3 ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่การ Activate นะคะ เราก็ต้องมาเตรียมความพร้อมค่ะ ชาร์จแบตเตอรี่ของ DJI OSMO Action 3 ให้เรียบร้อย ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน DJI Mimo และทำการล็อกอินเลยนะคะ มาดูที่ Action 3 ของเราค่ะ ทำการเปิดอุปกรณ์ DJI OSMO Action 3 ที่ปุ่ม Power ด้านข้างนะคะ กดค้างไว้ค่ะ สักครู่หน้าจอทัชสกรีนทั้งสองด้านทั้งด้านหน้าและด้านหลังจะเปิดใช้งานอัตโนมัตินะคะ หลังจากนั้นค่ะเลือกภาษาที่ต้องการใช้สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปภาษาไทยนะคะ พิมพ์จะทำการเลือกเป็นภาษาไทยนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่แอปพลิเคชันเพื่อการ Activate และอัปเดตเฟิร์มแวร์ต้องไปเปิด Wi-Fi และ Bluetooth ที่เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นมาดูที่ตัวกล้องของ DJI OSMO Action 3 ค่ะ ที่หน้าจอจะขึ้นว่าเชื่อมต่อ DJI Mimo และอัปเดตเฟิร์มแวร์เวอร์ชันล่าสุดให้เลือกที่ยืนยันค่ะ จากนั้นเลือก Connect ที่แอปพลิเคชันค่ะ สังเกตที่หน้าแอปพลิเคชันนะคะ และก็หน้าของกล้อง DJI OSMO Action 3 จะมีรหัสยืนยันค่ะ เมื่อเช็ครหัสยืนยันตรงกันทั้ง 2 อุปกรณ์นะคะ ให้เลือกที่ยอมรับค่ะ จากนั้นเลือกจอยที่หน้าแอปพลิเคชัน DJI Mimo ค่ะ รอสักครู่เพื่อให้เครื่องทำการเชื่อมต่อกันให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมกดยอมรับการเข้าถึงอุปกรณ์และแอปพลิเคชันนะคะหน้าจอแอปพลิเคชันขึ้น Device Configuration Update ให้เลือกที่โอเคค่ะ จากนั้นสังเกตแถบสีเหลืองมุมด้านซ้ายบนนะคะ จะมี New Firmware ให้อัปเดต สามารถแถบสีเหลืองเพื่ออัปเดตได้เลยค่ะ ต่อจากนั้นให้เลือกที่ดาวน์โหลดค่ะ ความเร็วความช้าของการดาวน์โหลดจะขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตที่เราเลือกค่ะ เมื่อถึง 50% ให้เลือกที่ Install ค่ะ หน้าจอของ DJI OSMO Action 3 จะแจ้งเตือนว่ากำลังอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้รอประมาณ 2 นาทีค่ะ ระหว่างนี้สังเกตบริเวณไฟ LED ตรงหน้ากล้องนะคะ จะมีกระพริบเขียวเหลืองแดงค่ะ ห้ามทำการปิดอุปกรณ์โดยเด็ดขาดนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วหน้าจอของแอป DJI Mimo จะแจ้งเตือนว่าอัปเดต Success ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการอัปเดต DJI Osmo Action 3 เพื่อพร้อมใช้งานค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ และพบกันอีกครั้งในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ